สวัสดีค่ะ Nong Nueng TV กลับมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะชวนทำน่องไก่ทอดน้ำปลาค่ะ สูตรนี้นะคะ มีส่วนผสมแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะคะ เครื่องปรุงเรามีแค่ 3 อย่างเท่านั้นไม่มากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำกันได้ทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูคลิปนะคะรบกวนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดทุกคลิปดีๆของเราค่ะ และนี่คือส่วนผสมที่เราต้องเตรียมค่ะ มีไม่มากไม่น้อยเลยนะคะ ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะหนึ่งใช้ส่วนของเป็นน่องไก่นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้หนึ่งใช้ 500 กรัมค่ะ ล้างทำความสะอาดนะคะ เรียบร้อยแล้วซับน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่น1ส่วน4ช้อนชา แป้งทอดกรอบนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา น้ำปลาดีนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ในส่วนของแป้งทอดกรอบนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราใส่น้ำปลาลงไปนะคะ เป็นน้ำปลาดีนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพอนะ แล้วตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ แต่ถ้าเด็กๆทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้องๆเขาจะเผ็ดนะ น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวได้หมดเลยนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ให้ในส่วนของน้ำปลานะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เข้าไปในเนื้อไก่ของเราค่ะ เพื่อนๆคะแล้วหนึ่งก็จะใช้ส้อมนะคะ จิ้มให้ทั่วน่องไก่เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งต้องการให้เครื่องปรุงส่วนผสมนั้นเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ จิ้มให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วหนึ่งก็ใส่แป้งทอดกรอบนะคะจำนวน 3 ช้อนโต๊ะลงไปนะคะ เราจะใส่เคลือบไก่บางๆนะคะ เราจะไม่ใช่เป็นไก่ชุบแป้งทอดนะคะ เราก็เคลือบ บางๆนะคะ เราใส่แค่นี้พอเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างที่หนึ่งบอกไปนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องนะคะ อันนี้หนึ่งไม่ซีเรียสนะคะ เป็นสูตรของหนึ่งเองค่ะ ง่ายๆเลย แล้วเราก็ขยำให้เข้ากันนะ แล้วเราก็พักเอาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ไปจัดในเตรียมในส่วนของเตาแล้วก็น้ำมันกันเลยจ้า ได้แล้ว ใส่น้ำมันนะคะ พอให้ท่วมตัวไก่นะคะ ตอนนี้เราใช้ไฟค่อนปานกลางนะคะ เป็นทางค่อนแรงนะคะ เพราะว่าเราทอดในปริมาณกระทะเล็กนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยเป็นกระทะใหญ่นะคะ ไก่ปริมาณเยอะนะคะ อันนั้นเพื่อนๆใช้ไฟแรงได้นะคะ เพื่อนๆคะ เราก็ใส่ไก่ที่หมักแล้วไปให้หมดในคราวเดียวเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วกระทะเลยนะคะ ความร้อนของเขาก็จะได้เท่ากัน สีไก่ก็จะได้เสมอกันนะคะ เพื่อนๆคะ เราใส่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอย่าไปยุ่งกับน้องเขานะคะ เราปล่อยให้น้องเขานะคะ อยู่ในกระทะสักพักหนึ่งนะคะ เราไปคนซ้ายคนขวาแล้วเนื้อไก่มันจะเละนะคะ แล้วแป้งที่มันเคลือบอยู่มันจะหลุดออกมานะคะ เพื่อนๆคะ ไฟนะคะเป็นไฟกลางเป็นไฟค่อนแรงนะคะ ไม่ใช่ไฟแรงนะ เพราะเราเป็นน่องไก่เดี๋ยวน้องเขาจะไหม้ซะก่อนนะ เวลาผ่านไปสักพักแล้วค่ะเพื่อนๆคะเนื้อไก่เริ่มมีความรัดตัวเริ่มมีความเหลืองแล้วตอนนี้เราสามารถกลับไก่ได้แล้วนะคะ กลับให้แป้งเขามีความเสมอกันสีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ให้เนื้อไก่เขากระจายตัวออกจากกันนะคะเพื่อนๆคะ น่องไก่ทอดน้ำปลาเนี่ยนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ทานเป็นกับแกล้ม ทานเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ จัดเบรกนะคะ จัด snack box ก็ได้นะคะ เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะหรือว่าสูตรนี้นะคะ ใครจะนำไปขายเป็นรายได้เสริมก็ได้เลย เราก็คูณสัดส่วนเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะหนึ่งพอใจในสีเหลืองของไก่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากนะ คุยไปคุยมานะหนึ่งก็ดูว่าสีเหลืองทองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าน้องไก่เขามีความสุขและนะคะหนึ่งก็จะขึ้นนะคะ เอาตะแกรงช้อนขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันนะคะ อันนี้หนึ่งเป็นกระทะเล็กนะคะ มันก็จะมีความทุลักทุเลนิดนึงนะคะเพื่อนๆคะ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคในการรับประทานน่องไก่ทอดน้ำปลาของเราแน่นอนค่ะ เป็นยังไงคะ สีสวยสีเหลืองทองอย่างที่หนึ่งบอกเลยนะคะ เพราะว่าเราเคลือบแป้งทอดกรอบไปหนึ่งชั้นบางๆนะคะ มันก็จะสีสวยแบบนี้นะคะ เราไม่ใช้แป้งเยอะนะคะ มันจะไม่เป็นไก่ชุบแป้งทอดอย่างแน่นอนนะคะ โอเค ปิดเตาค่ะ เราก็สะเด็ดน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันออกให้หมดเลย แล้วเราก็นำมาจัดใส่จานพร้อมทานกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะหนึ่งจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้นะคะน่องไก่นะคะ ทอดน้ำปลานะคะ ออกมาหน้าตาดีแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ส่วนผสมนะคะ มีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเองนะคะ น้ำปลากรายพริกไทยน้ำปลา น้ำมันหมู